เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เราได้มาดูงานแข่งระดับโลกกับเกมที่เรารัก พูดแล้วขนลุกอะ
Hello, merhaba, and welcome to Valorant Champions. We are coming to you live from the VW Arena here in Istanbul, Turkey, to kick off.
Chase here.
Oh, she
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มินก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วทุกคน เดี๋ยวมินจะไปอิสตันบูลดูงานแข่ง Valorant Champion World
2,000
2022 จะบอกว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ไปเลย แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Riot เพิ่งส่งคำเชิญมาว่าให้มินไปดูงานแข่ง Valorant Champion World 2022 นะคะ คลิปนี้เนี่ยมินก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงานแข่งดูว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่าอิสตันบูลเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าทริปนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระทันหัน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ plan อะไรเลยว่าจะไปไหน เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ไปกัน รู้สึกยังไงที่จะได้ไปอิสตันบูล
ฮันนั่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 น
อันนี้คืออะไร
เพลงไง รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ Riot เชิญมานะ
เอาอะ
ใช่ปะ
เท่เกิน
คือทาง Riot ใจดีมากนะ
ใช่
จองตั๋ว business ให้พวกเราด้วยใช่ปะ
ถูกต้อง
จริงๆก็ต้องขอบคุณทาง Riot มากใจดีมาก
ใช่ครับ สุดยอด เย้ ถึงสนามบินแล้ว ว้าว และเราก็ถึงตุรกีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราจะนั่งรถเพื่อไปเช็คอินที่โรงแรมกันค่ะ ตอนนี้ก็คือรอรถมารับอยู่นะ เมื่อกี้ในสนามบินอะแบบร้อนมาก ก็เลยคิดว่าข้างนอกอะไม่น่าร้อนเท่าไหร่ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าจะหนาวเนาะ สรุปออกมาข้างนอกเหมือนเปิดแอร์เลยอะแบบเย็นอะสบาย อากาศดีครับ ทำไมคุณต้องขำครับคุณsuperbuss รถตู้ที่นี่เขาใหญ่มากนึกว่ารถเมล์ขนาดย่อมเนี่ยค่ะ เราจะนั่งคันนี้ไปกัน ไหนบัสไปยืนเทียบ หูย
โคตรใหญ่อะเนาะ
หมายถึงรถ
มึงอะ
หูยหนาวมาก
อะไร
หนาว ลมโกรก โอ้ยสวย บ้านเมืองเขาเหมือนจะแบบว่าอยู่บนเขาแล้วก็เป็นเนินๆอะไรแบบเนี้ยอุ้ยอากาศเย็นมากอะเย็นจริง
หรอ
ตอนนี้คือเราอยู่ประเทศไทยละไม่หนาวละ <laughs> ดูแดด ร้อนมาก โอเคกำลังเดินไปหาอะไรกินที่ห้างนะคะทุกคน
เฮ้ยทำไมเราไม่นั่ง Uber แบบชิวๆอ่ะ
ทำไมเราต้องนั่ง Uber ในเมื่อห้างมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงข้ามโรงแรมเอง
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้างกันแล้วนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ มีม้าหมุนก่อนอย่างแรก
ไปกินเบอร์เกอร์คิง
เออดีนะมาถึงนี่กินเบอร์เกอร์คิง
ตอนนี้ก็คือรออาหารนานมากจนโต๊ะที่มาใหม่อ่ะเขากินเสร็จไปแล้ว
คือแม่งเหมือนแม่ง ฆ่าแพะอยู่อะตอนนี้
เรากินแต่ไก่ กับเนื้อ
ไม่สั่งไปสั่งแพะไปอร่อยมาก
มาแล้วอาหารของเราเป็นไก่กับทิชชู่หนึ่งแผ่น
จริงอร่อยจริง เอาอะไรอีกไหมเอาไก่ไปด้วย
ไหนขอดูของบัส เป็นเหล่าเนื้อและไก่
เอออร่อยนะ
เอ๊ ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมินจะพาให้ดู เอาใหม่1 2 3ถึงโรงแรมแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นมาที่ห้องแล้ว เดี๋ยวมินจะพาดูห้องว่าห้องที่มินจะต้องอยู่1วันเนี่ย เฮ้ย ห้องที่มินจะต้องอยู่1อาทิตย์เนี่ยเป็นยังไงนะคะเดี๋ยว นี่ห้องน้ำนะคะก็มีชักโครกนี่ ชอบไฟอ่ะ ไฟแบบดีจัดแล้วก็มีปลั๊กโอเคแล้วก็เป็นตู้เก็บของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีพวกของใช้จำเป็นไดร์เป่าผมเข้ามาก็ แบบนี้เลย เตียงชึดึง ก็จริงๆห้องก็ไม่มีอะไรนะมันอยู่ชั้น2ก็เห็นวิวสวยอยู่นี่สวยไหม นี่คือวิวจากห้องคือที่นี่เขาอยู่กันเป็นแบบภูเขาอะทุกคนถ้าสังเกตเห็นว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมันจะแบบมีความไม่ได้เป็นที่ราบอะก็คือสร้างตามภูเขาอะไรเงี้ยแล้วที่เนี่ยเขาก็คือจะจอดรถแบบ hardcore มากคือจะจอดแบบชันมากไว้เดี๋ยวถ้าเจอถ่ายให้ดูแล้วก็ที่นี่ปลั๊กเนี่ยจะไม่ได้เหมือนไทยนะทุกคนมันเป็นปลั๊กแบบกลมๆอย่างเงี้ยซึ่งมินน่ะซื้อปลั๊กมา2แบบเป็นเหลี่ยมกับแบบ กลมอันนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราแบบเสียบปุ๊บมันเข้าไม่ได้ก็ถือว่ายังโชคดีที่เราซื้อแบบนี้มาด้วย อันนี้คือท่าอะไรเนี่ย ยิมนาสติก
ท่านั่ง
ท่านั่งแบบเซ็กซี่
ท่านั่งแบบคนอ้วนอ่ะ
<laughs> เราจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปร้านอาหารไทยเรากำลังคิดถึงอาหารไทยมาก
ทั้งที่เราเพิ่งจะมาแค่ยังไม่ถึงวันนะ
ๆใช่ แต่เราจะไปกินผัดกะเพรา
<laughs> โอเค
เพราะว่าเราโดนอาหารตุรกีไปเรียกเช็คบิลประมาณ1 ชั่วโมงกว่าแม่งจะมาถึงเพราะแม่งฟังเราไม่รู้เรื่อง
ที่นี่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้
ใช่เรากำลังรอ Uber อยู่
ใช่ เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าต้องเรียก Uber เพราะถ้าเรียกแท็กซี่เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะคิดราคาแพงเจอต่างชาติ
ลมแบบว่าเหมือนคนต่างชาติไปประเทศไทยเลยอะจริงๆปะ
เออ ประมาณนั้นแหละ ดู เป็นอะไรที่ชันแบบชันสุดๆ คือจอดรถตรงเนี้ยโหดมาก สวยมาก พระอาทิตย์เริ่มแบบตกแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30จะทุ่มหนึ่งก็ยังมีแดดอยู่ แต่แบบตรงนั้นก็คือเหมือนเป็นบ้านเมืองแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบสวยอะ มิเตอร์จริงๆเนี่ยมันขึ้น 14.21
ใช่เหรอ
ใช่ เห็นว่าระยะเวลาเรานั่งมา 2 นาทีกว่าละ 0.7 กิโลเห็นปะ
อืม
เจ๋งว่ะ และร้านที่เราจะมาอาหารไทย มันปิดวันนี้
เราคิดถึงอาหารไทยมากๆแต่เราจะไปกินผัดกะเพรา
<laughs> โอเค
จะไปกินผัดกะเพราเผา
นี่คือการนั่งรถมา 30 นาที เพื่อมาร้านที่ปิด ลมแรงมาก หัวเถิดไปหมดแล้ว นี่ถึงแล้วนะคะ Volkswagen Arena ที่จัดงานแข่ง Valorant วันนี้ เดี๋ยวเรามา ลองกิน KFC ตุรกีกันว่าจะอร่อยกว่าไทยไหมดึง ลองชิมเฟรนช์ฟราย
อืมอร่อย
ร้อน กินเสร็จแล้ว KFC ตุรกีบอกเลยว่าที่ไทยอร่อยสุดแหละ <laughs> คือของที่เนี่ยอาหารทุกอย่างของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบติดเค็มอ่ะก็พอกินได้แต่รู้สึกว่าของที่ไทยแบบรสชาติถูกปากที่สุดแล้ว เจอแล้วครับ เจ๋งวะ
เจ๋งมาก production แม่งแบบโหดจัด
รอพี่
รอดูพรุ่งนี้เลยว้าว นี่คือพรุ่งนี้เราจะได้มา ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างอิสตินเย่พางโอ้เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินในนี้ ไม่ว่าจะไปห้างไหนหรือไปที่ไหนก็คือเบอร์เกอร์คิงเนี่ยจะเจอบ่อยมาก ร้านที่เห็นอีกร้านก็จะเป็นร้านป๊อปอายซึ่งมินก็ไม่รู้จักหรอก แต่ว่าอยู่ที่มันก็เป็นฟาสต์ฟู้ด บันไดเลื่อนที่นี่เขาเป็นแบบ เห็นกลไกทุกอย่าง อันนี้คือเวลาประมาณ6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งของที่นี่ ท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยอะตอนนั้นเป็นโดมเป็นทางเดินอะไรสักอย่าง แต่ว่า มันสวยมากแล้วก็ใหญ่มาก งาบช็อปอีกแล้วนะคนนี้ รวยเกิน superbuss โอ้โห น้องๆดูไว้นะ คนนี้ ถึงห้องแล้วทุกคน เหนื่อยมาก คือที่เหนื่อยคือการเรียกแท็กซี่ แท็กซี่ที่นี่แบบเรียกยากมาก แล้วบางเจ้าที่รับเนี่ยก็คือแบบโกงราคาเราเอาง่ายๆดีกว่า ซึ่งแท็กซี่ที่กลับมาได้นี่ก็ชาร์จเพิ่มไปอีกประมาณแบบเท่าตัว ก็จ่ายไป 150จริงๆก็ประมาณ 300 กว่าบาท วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปดูงานแข่ง Valorant กันแล้ว ขอตัวไปพักผ่อนกันนะคะ เจอกันวันที่ 3 จ้า คนยืนต่อคิวเข้างาน นี่เราจะได้เป็นสายรัดข้อมือแบบนี้ ถ้าจะเอาไว้ผ่านทาง นี่คือข้างในนะคะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาจากทางนี้ แล้วก็จะมีbackdrop อยู่ตรงโน้น แล้วก็ต้องตรวจกระเป๋าก่อน แล้วก็นี่ให้ดูรอบๆคร่าวๆว่าเขามีบูธอะไรบ้าง อันนี้เป็นเหมือนที่ขายของนี่เขามีhood ขายด้วยทุกคน 650 เสื้อ 190 แล้วก็ เป็นเหมือนการ์ดหรือโปสเตอร์สักอย่าง ใช่เป็นโปสเตอร์ อันนี้ก็เป็นเหมือนโซนขายของกิน ตรงนั้นมันไม่มีคนมันไม่กล้าเดินเข้าไป ตรงนี้คิดว่าเดี๋ยวนะจะมีกิจกรรมให้เล่น อาจจะ deathmatch แข่งกันหรือเปล่า เห็นเขามีคอมตั้งตรงนี้ด้วย มันคือเวทีของจริงทุกคน มันสวยมาก ดูจากใน stream ของจริงคืออลังเวอร์มาก แล้วก็มีควันควันเยอะด้วย อันนี้เราอยู่ข้างบนนะทุกคน ซึ่งถ้าโซนคนดูเนี่ยเขาจะอยู่โซนนั้น ที่บัสกำลัง set stream อยู่ ซึ่งตอนที่บัสไลฟ์เนี่ยก็ จะมาข้างหลังตรงนี้เลย มันแบบเห็นทั้งบรรยากาศ oh my god นี้คือด้านข้างก็เดี๋ยวจะมีสตรีมเมอร์มิกซ์เวลมิกซ์เวลที่มาถ่ายรูปด้วย นี่เขาจะอยู่ห้องข้างๆตรงนี้เลย คนเยอะมากเลยข้างล่าง
Side peeking in the Prowler peeking Son 30 saniye. Spike B'de düştü.
Oyuncu var ama
They have set up.
şimdi
Oh my god!
operatörü arıyor Zipan ve görecekler.
And a typical place to lurk. That'll get the kill. Zyppan's going to potentially chase here. That's two.
Korumayı başardı operatör en azından. Çok fazla ultisi var. Gözü bekletiyor Zipan gelene kadar direkt Zipan'ın ultisi round'un başlangıcı.
<laughs> นี่คือเราที่แบบว่าให้เรามาหาอะไรกินตรงนี้ได้นะคะทุกคน นี่ ของกินเต็มเลย เฮ้ย อันนี้คือเราสามารถกินได้เลยใช่ปะ
ใช่สามารถอร่อยสุด
ไออยากได้ ที่จิ้มอ่ะ อ๋อโอเค thank you
Yani öyle bir kim var adamda.
ชิมชิม
Kim biliyor musun?
อืม
Bana güldüğüne bakma yani.
อืม
Hani kardeşim kardeşim diye bağırıyor ya.
อืม อร่อย อันนี้ทีเด็ดมากแซลมอน เหมือนเป็นแซลมอนลมควัน อืม อร่อยสุดๆ อืม แล้วพี่ปูนก็คือมาแบบจัดหนักจัดเต็มมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ พี่รู้ปะหน้าตามันดูหลากหลายมากเลยอ่ะ
มันคือนี่ไง มันคือเหมือนโดริโตสอ่ะ นี่ไงแล้วก็จะใส่โกคาโมลี่ใส่ซาลซ่าแล้วก็ครีมชีสข้างบน
อ๋อ อ๋อเพิ่งเห็นนะเนี่ย ที่นี่เขากินชิปกันแบบนี้เลยเหรอ แบบมีแบบเหมือนท็อปปิ้งอ่ะ
อร่อยมาก
พี่ปูน enjoy eating <laughs> วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูแข่งวันที่2เลยนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูแข่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูวันนี้ เมื่อวานเนี่ยได้อันนี้มาด้วย นี่ Valorant Champion เป็นถุงผ้านะคะ แล้วข้างในเนี่ยเขาก็จะมีนี่เป็นเข็มกลัดนะคะทุกคนให้ดู มันสวยมากอะแล้วงานดีด้วยอะคือโคตรเท่เลยถ้าเราติด โอ้ยเท่เกิน แล้วก็เป็นเสื้อยืดนะทุกคน ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรมาก แต่ว่าข้างหลังเนี่ยลายสวยโคตร นี่ สวยไหมเฟียนอน แปลว่าคนที่ชื่อเฟียไปนอนเราเล่น 2-3 บาทก็เอาอะมุกอะ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงค่ะที่มีในถุงที่ได้มาเนี่ย ก็จะเป็น hoodie โคตรชอบสีอะคือตอนแรกมินเดินเข้าไปในงานแล้วมินก็เห็น เออมีคนใส่อะสวยจัง แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้อันนี้มาด้วย ซึ่งเขาก็ให้มานะคะ ลายข้างหลังเนี่ยก็เท่มาก และเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูแข่งวันที่2กันนะคะ ทุกคนวันนี้มีคู่เดียวแต่ว่าโบ5เลย ก็ไปรอดูกันเลยครับ
8. Kat. Kapı açılıyor. Doors open.
วันที่ 2นะคะ
Hoş geldin. Hemen şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle geçen
Şimdi bizim yani geçen sene oynadığımız zaman tabii seyircisiz oynadık. Yani seyircisiz
Günün karşılaşmalarını daha konuşmaya devam edeceğiz şu anda Volkswagen Arena'da.
อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย มาถึงนักกีฬาเขาก็ set up กันก่อนเลย นี่เตรียมรอแข่งอีกครึ่งชั่วโมงก็เริ่มแล้วค่ะ
Burayı aktif olarak izlemesi de çok gerekiyor. Bir oyuncu aşağı atladığı anda Crashies'in haberi olacak ve tetikte olacaktır.
Ve doğru rakiplerini ittirecek bir hamle gelince Optik.
To open up space. Should take away the Tour de Force. Pop flash play. TV's back. There's going to be a tag into the kneecaps. Crashies though. There's the ultimate. Rips through with the rolling. The judge in the back pocket of Buzz. He's dropped Crashies to his knees. And a forward play by Marvs. He's making all the risks in the world.
วันนี้นี่เมคอัพจัดหนักจัดเต็มไหมทุกคน เพราะว่าก่อนที่จะเริ่มงานวันที่ 3 เนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการเดินพรมแดงก่อน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบแต่งหน้าเต็มนิดนึง ไปดูกันว่าวันนี้เนี่ย ใครจะได้เป็นแชมป์ Valorant Champion 2022 ไปดูกัน นี่คือเดี๋ยวเราจะมาเดินพรมแดงตรงนี้นะคะ หนาวไหมหนาวไหมไม่น่าหนาวดูใส่เสื้อ
หน้าหนาวนิดหน่อย
เท่เกิน Fullsense
อะไร
เฮ้ย
Well, so telling at this time. The rest of the team is all playing the caves just so well, punishing them. Oh, can you believe it? Would they predict the second? Oh, yes, they do!
They've got so much utility to work with again. Pancada and Aspas have both found one.
It's all on one. The last man standing, FNS. And after so much, Loud beat them in the best possible way, becoming the Valorant 2022 champion. What a moment!
ดูแข่งเสร็จแล้วทุกคน เราสุดยอดมากอ่ะก็เชียร์ออปติกไงแต่ว่าเราก็เก่งจนแบบว่าโอเค ก็ชนะไปเถอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้ ไปใน stage ไปดูแล้วก็ไปถ่ายรูปใน stage กัน เย้ มาที่หน้า stage แล้วมันสวยมากแบบเห็นแบบเต็มเต็มตาคือแบบที่สุดเดี๋ยวเราจะสามารถไปยืนบน stage แล้วก็ถ่ายรูปได้นะทุกคนนี่ เอ๊ะถ้วยแชมป์ Oh my god.
จบแล้ว
จบแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่เที่ยวอย่างเดียว
เฮ้ย2 วัน
2 วันเต็มๆ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่าตลาดที่ตุรกีหรือว่าแบบเขาอยู่กันยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
Let's go ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะบ่ายโมงแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินร้านสเต็กชื่อดังที่ขึ้นชื่อไปทั่วโลกในเรื่องโรยเกลือ ที่ตุรกีนี่นะคะ ท้องฟ้าเนี่ยคือสีฟ้าแบบจริงๆ แล้วไม่มีก้อนเมฆเลย ถึงแล้วร้านโซเบ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอ้ ว้าว
อ้าวเสียงเยี่ยม
ว้าว เฮ้ย อันนี้คือกินได้เลยเหรอ
อืม
อุ้ย แดงๆอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่
โอ้ย
มึงจะเอาควันมาทำไม โอ
ว้าว
ทำไมฮอก ไม่แล้วปัญหานะคือกูสั่งทองติดสเต็กมาใช่ไหม
โอ้
50%ของงานทั้งหมดต่อไปนี้ถ้าเกิดมึงเอามือไว้
มีทำเสียงนะ นี่นะคะ เป็นขนมหวาน กินคู่กับชาขมๆ อร่อยมาก
ถ่ายเรากินไปเท่าไหร่ถ่าย
12,000ตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ 30,000 บาท ตอนนี้เราก็มาที่กาลาตะทาวเวอร์นะคะ สวยมาก เป็นโซนท่องเที่ยวที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกันเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่น ทำไมมันมืดจัง เออ สว่างแล้ว รถที่นี่เขาก็บีบแตรรุนแรงกันอยู่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ คิดถึงอาหารไทยที่สุดเลยทุกคน ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะกันนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปเนี่ยก็อยากจะขอบคุณทาง Riot นะคะ ที่เชิญมิ้นมาดูงานแข่ง Valorant ถึงตุรกีเลย ก็ขอบคุณ Riot มากจริงๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ที่เราได้มาดูงานแข่งระดับโลกกับเกมที่เรารัก พูดแล้วขนลุกอะเห็นด้วยตา มันเป็นอะไรที่มันเหมือนมันจดจำไปเลยอะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหน แต่ว่าไม่ว่ามินจะไปไหนมินก็พยายามถ่ายมากที่สุดแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใน stream นะจ๊ะ จุ๊บๆ